สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักข้ามโขง ความรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวนะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวของคุณลุงมีอาชีพซื้อขี้แกบขาย มาเว้าให้กันฟังนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับ คุณลุงอายุ 56 57 มีอาชีพซื้อขี้แกบขาย คนจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับนะ เพิ่นมีอาชีพซื้อขี้แกบตามหมู่บ้านตำบลต่างๆ นะครับ มีลูกค้าประจำ เลาะซื้อตามโรงสีในละแวกตำบลหมู่บ้านนั่นนะครับ เพิ่นก็มัดจำเงินไว้ เทื่อที่มีลูกค้า เทื่อที่ซื้อขี้แกบได้ เพิ่นก็สร้างอาชีพนี้มาโดน เพิ่นบอกผมว่าได้พบรักสาวลาวอยู่ ตม. นะครับ เพิ่นก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวลาวเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ สงกรานต์ ก็ได้ไปเจอกันอยู่ ตม. ตอนนั่งท่าขึ้นรถเข้าไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ สาวลาวก็พาแม่กับพ่อมารักษาอยู่มุกดาหารนะครับ มาหาตรวจโรคตรวจพยาธิเพิ่นนะครับ ภาษาลาวเอิ้นพยาธิ ภาษาไทยเอิ้นโรคนะครับ มาตรวจโรค ก็นั่งท่ารถอยู่ในห้องพักผู้โดยสารนะครับ ก็ได้มีโอกาสนี่แหละครับ แลกเฟซแลกไลน์อยู่ ตม. มุกดาหาร หลังจากนั้นก็ได้คุยกันมาเรื่อยนะครับ พอสิเข้าไปแต่งสาวลาว ตกลงคุยกันแล้ว อุปสรรคหยังฮู้บ่ครับ อุปสรรคตกลงแต่งดองบ่ได้ก็คือ หนุ่มไทยไปอยู่ลาวบ่ได้นะครับ สาวลาวก็มาอยู่ไทยบ่ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าหนุ่มไทยมีอาชีพการซื้อขายขี้แกบ มันต้องมีลูกค้าประจำ ต้องไปหามัดจำโรงสีเทื่อที่ได้ธุรกิจนี้ อาชีพนี้ขึ้นมา ลาวก็สร้างมาโดนเป็น 20 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นลาวบ่สามารถถิ่มอาชีพนี้ได้ เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นบอกผมว่าถ้าไปอยู่ลาวนี่จักสิเฮ็ดอาชีพหยัง อายุก็ 50 กว่าปีแล้ว เลยอยากให้เมียมาอยู่ในไทยนำ จดทะเบียนก็บ่มีปัญหานะครับ เพิ่นก็บอกผมแนวนี้ เฮฟวี่เอ้ย นำเสนอเรื่องราวของเฮาแหน่ อุปสรรคในการแต่งดองสาวลาวอีกอย่างหนึ่งคือ แต่ละฝ่ายเนี่ยไปอยู่ประเทศบ่ได้นะครับนะ คือไทยไปอยู่ลาวบ่ได้ สาวลาวก็มาอยู่ไทยบ่ได้นะครับ เหตุผลที่สาวลาวมาอยู่ไทยบ่ได้ก็คือพ่อแม่เฒ่านะครับ ครอบครัวนี้ก็มีอยู่กันสี่คนนะครับ สี่คน เพราะว่าตายไปสองนะครับ เหลืออ้ายคนหนึ่ง อ้ายใหญ่ก็แยกครอบครัวไปหาเมียแล้ว เพิ่นก็อยู่เลี้ยงแม่นะครับ เลี้ยงพ่อนะครับ สาวคนนี้ก็อายุหลายเลยครับ 30 กว่าปี เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งนะครับ เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่ง ก็พบรักกับหัวหน้าใหญ่อยู่ ตม. นี่นะครับ หัวหน้าผมกาฬสินธุ์บ้านกันเดียวกันนี่แหละครับผมเนี่ยครับ คุยกันมาถืกคอกันดี ก็ส่งเสียนิดๆ หน่อยๆ นะครับนะ ซอยเหลือกันไป แต่พอสิตกลงแต่งงานกันแท้ๆ ผู้หญิงก็มีเหตุผลนะครับ ถ้าเอาพ่อแม่มาอยู่ไทยมันก็สิยากในการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะว่าก็อยู่เกินวันบ่ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งสาวเพิ่นก็บอกลาวว่าบ่สามารถที่พาพ่อกับแม่มาอยู่นำอยู่ไทยได้ถึงจะจดทะเบียน เพราะว่ามันต้องถิ่มสวนไร่นานะครับ เป็นห่วงบ้าน เป็นห่วงที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยก็บ่สามารถไปอยู่ลาวได้ ในเหตุผลที่ว่ามีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับเนี่ย คือการรับซื้อขี้แกบขาย ก็ได้ดีพอสมควร ก็ฐานะดีพอสมควรนะครับ เพิ่นก็เป็นพ่อฮ้างเมียตายนะครับ บ่อยากได้สาวไทยแล้ว อยากได้สาวลาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องราวนี้เพิ่นก็ให้ผมนำเสนอ เฮฟวี่เอ้ย นี่มันคืออุปสรรคใหญ่หลวงของเฮานะครับ เพิ่นก็ข้ามไปลาวทุกเดือนนะครับนะ ก็รู้กันกับแฟนเพิ่นนะครับ เพิ่นก็นัดเจอกันอยู่มุกดาหารแหน่ อยู่สะหวันนะเขตแหน่นะครับนะ ซื้อเครื่องซื้อของฝากกันและกัน พอสิแต่งดองกันแท้ๆ นี่ก็บ่สามารถที่แต่งได้นะครับนะ แต่งไปก็ไปอยู่นำกันลำบาก อยู่บ่ได้ ก็เลยตกลงกันไปๆ มาๆ คบกันแบบนี้ดีกว่านะครับ เพิ่นก็เลยผมนำเสนอเรื่องราวของผมนี่ เฮฟวี่บอกหนุ่มไทย FC ของโต หรือคนไทยที่มาฟัง หรือคนลาวที่มาฟังคลิปนี้ การแต่งงานกันน่ะ ถ้าอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้บ่ได้นี่ มันจะลำบาก ผมก็เห็นคู่หนึ่งครับ หัวหน้าผมนี่ หัวหน้าจำรัสนี่ แต่งกับสาวสีดาก็อยู่นำหัวหน้าจำรัสก็ได้นะครับนะ หัวหน้าจำรัสก็ข้ามไปลาวก็อยู่ได้ แต่ว่าก็อยู่ได้บ่โดน เพราะว่าหนึ่ง เหตุผลที่บ่ได้จดทะเบียนแน่ เหตุผลที่มีอาชีพอยู่เมืองไทยแน่นะครับ หัวหน้าจำรัสเพิ่นก็พาเมียเพิ่นนี่ห่อมาแพ็คขนมขายนะครับ แซนด์บอกแซนด์วิช ก็มีอาชีพ ส่วนเมียเพิ่นนี่ก็บ่มีความจำเป็นต้องอยู่กับพ่อแม่อีหยังนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นอาจจะมีคนดูแลนะครับนะ แต่ว่าคู่นี้ก็ผู้หนึ่งบ่อยากถิ่มอาชีพนะครับ ผู้หนึ่งบ่อยากถิ่มอาชีพ ถ้าถิ่มไปอยู่เมืองลาวบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยังนะครับนะ รายได้จักสิหาแบบใดนะครับ แล้วก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า สปป.ลาวมันทำมาหากินค้าขายก็ลำบาก เศรษฐกิจเนาะครับเนาะ ตลาดก็บ่หลายนะครับ และหนุ่มไทยครับ อยู่บ่อยู่ก็สิไปหาซื้อขายหาอาชีพอยู่เมืองลาว มันกะเทื่อที่หาได้ เทื่อที่เริ่มต้นใหม่ได้ มันกะอาจสิบ่คือไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสาวลาวก็มาอยู่นำหนุ่มไทยบ่ได้ ด้วยเหตุผลพ่อแม่เฒ่า ก็ต้องอยู่เลี้ยงพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณนะครับนะ อันนี้เหตุผลดีนะครับ เหตุผลพอฟังออกได้ เหตุผลพอฟังออกนะครับนะ สาวลาวก็มีความกตัญญูต่อคุณบิดามารดา เพราะฉะนั้นเพิ่นเลย ผมนำเสนอเรื่องราวของคลิปนี้ เพิ่นว่า เฮฟวี่เอ้ย บอกกันนะครับ บอกกัน บ่แม่นจีบปัน บ่แม่นจีบสาวส่งเสียกันทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็พอสิแต่งแท้ๆ ก็จักบ่ฮู้ว่าอุปสรรคหยังนะครับ บางคนก็หลอกต้มกัน บางคนก็หวังเงินกับหนุ่มไทย หนุ่มไทยก็จะหวังในตัวเจ้าสาวหรือตัวผู้สาวคนนั้นนะครับนะ อันนี้เพิ่นรักจริงครับ พบรักอยู่ ตม. นะครับ พอสิแต่งงานกันแท้ๆ นี่แหละครับ อุปสรรคใหญ่หลวงอย่างหนัก เพิ่นว่า นี่แหละครับ อาชีพรับซื้อขี้แกบขายแบบนี้นะครับนะ เพิ่นก็บอกผม โอ้ เฮฟวี่หนักหน่วงอยู่ครับ ความฮักก็ฮัก เพิ่นว่า ก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมา แล้วก็พักการซื้อขายเดือนละสามเทื่อนะครับ อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ แล้วก็ลูกค้าขาประจำให้เข้าใจนะครับ โรงสีก็เก็บขี้แกบไว้ให้เพิ่นนะครับนะ เพิ่นก็ยัดเงินไว้ ถ้าไปอยู่ลาวบ่มีอาชีพ เพิ่นว่า มันแม่นเด้ครับ ไปอยู่ลาวหนุ่มไทยอายุ 50 60 นี่ ต้องคิดเด้ครับว่าสิไปเฮ็ดอาชีพหยัง จั่งสิเลี้ยงดูแลสาวลาวได้ หรือเลี้ยงตัวเองได้นะครับนะ บ่แม่นคิดสั้นๆ บ่นึกถึงอนาคต บ่แม่นมักเขาสิไปแต่งเขา สิไปอยู่นำเขา ด้วยความอยากได้ตัวเขาเนี่ย บ่นึกถึงอนาคตภายภาคหน้าเนี่ย หากินบ่ได้ มันก็เลิกลากันคือเก่าครับ นี่หัวหน้าใหญ่ผมนี่ คนบ้านผมนี่ กาฬสินธุ์นี่คิดถูกต้องแล้วครับ ต้องยึดอาชีพหลักไว้นะครับ เกิดว่าไปอยู่ลาว เกิดว่าหย่าฮ้างกันถิ่มกันเนี่ย กลับมาเขาแย่งลูกค้า แย่งโรงสีในการรับซื้อขี้แกบไปเบิดนี่ หนาวเหนียงเลยครับ เนี่ย เราคิดรอบคอบถูกต้องแล้วครับนะ ความรักก็ฮัก แต่ว่าต้องอาชีพไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นบทเรียนให้รับรู้กันนะครับนะ หวังว่าสิมีประโยชน์ในการครองรัก ในการที่ตัดสินใจแต่งงานกับสาวลาวนะครับนะ สั้นๆ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ